สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมวดำ studio เดี๋ยวจะพาเดินส่องนะคะ ว่าวันนี้วันที่2เนาะมีใครมาถึงหน้าศาลแล้วบ้าง นี่นะคะ เดี๋ยวแม่จะพาเดินไปก่อนเนาะ เริ่มจาก นี่นะคะ เริ่มจากอันนี้ใครเอ่ยหันหน้ามาส่องแน่ พี่เฟื่องบุญชูค่ะนี่นะคะ แล้วก็มากับพี่เฟื่องนะคะ จะพาเดินส่อง อันนี้ใครเอ่ย เดี๋ยวแมวก็จะเดิน
สวัสดีค่ะพี่เอื้อฝากกำลังใจ
จะสะดุดหกล้มเปิบป้าบแหละแมวเนี่ย
พี่อ พี่อรนงใช่ไหมคะน้องแอนถูกลอตเตอรี่เลขอะไรคะ298ค่ะ
ส่วนนี้สาวผู้
ถูกเลขท้าย3ตัวค่ะ
โชคดีของเราเอ้ยเลขหน้าไม่ใช่เหรอพี่แอน
4 ใบค่ะ นะคะจ้ะ เลขหน้า
พี่แอนถูกเลขหน้า
แล้วก็เอกชน
นะคะนี่
เลขเอกชนเลขท้าย210ห้องที่โรงแรม B2
ใช่ห้องพักของเรา
จำได้ไหมจำได้ไหมตั้งแต่ขึ้นไปบนห้องแล้วบอกว่าไง
<laughs> ใช่บอกว่าที่แม่บอกว่าให้เอาไปซื้อเลข
ไม้แอนบอกว่า210น่ะ
เลขใช่ไหม
ซื้ อเลยเดี๋ยวมันออก
นั่นเห็นไหมคะนี่ผู้โชคดีของเราจากการมาครั้งนี้
<laughs> แล้วก็83 20 บาท
ไป3 ซาบาทโอ้โหมี กระติบกระต้อยมีซาบาทด้วย <laughs> ปาดล็อตนี้ล็อกก็ไม่เท่าไหร่
<laughs> พี่นิก88ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหม
แม่น้องนับดาวเหรอสวยจัง
ใช่ไหมถูกกินเยอะแยะเยอะกว่าถูกได้อีกอะ
แม่น้องนับดาวใครบอกแอดแอน
นี่นะคะป่า
ขอบคุณพี่แมวดำค่ะ
จ้าเดี๋ยวเราไปล้อดูตรงอื่นว่ามีใครผ่านไปแบบๆอันนี้ก็น้องก้าวยืนส่องเบิงอยู่ <laughs> นี่นะคะหน้าศาลก็จะมีน้ำมีอะไรมาขายนะคะนี่ มีน้ำมีวันตอนนี้มีไก่ย่างนะคะมีกาแฟมีน้ำไก่ย่าง นี่นะคะ ก็มีอาหารมาขายบ้างเดี๋ยวเราก็ฝั่งนู้นก็จะมี บ่าวนกแม่ดาพี่เสือนะคะ ส่วนกลุ่มทางนี้ก็จะมี แอดอดิศรนะคะช่างพงแม่มาต่อยแล้วก็ยายสมรนะคะ แวบกลับมาฝั่งนี้ เนี่ย
มาไม่ได้แล้ว
กลุ่มตรงนี้
แมวดำมากินข้าว
พี่ลอมค่ะ
แมวดำ
กำลังเสิร์ฟอาหารเช้ากันอยู่มีสาวปานมีพ่ออนุวัฒน์นะคะแม่บ่าวหอมจ๋า
พี่ให้ชิมนะแล้วแมวจะติดใจแมว ก็ติดใจอันนี้คือปลาส้ม
ค่ะ
ก็ติดใจแล้วมากินข้าว ของเมื่อคืนนี้
อ๋อมากินได้หมดหรอกอาหารเนี่ย
โอ้ยแมวมากินเก่งนี่
คุณชื่อว่าอาหารแล้วมากินได้หมดหรอก
แต่ว่าไม่อ้วน เอา
นี่
แต่ไม่อ้วน
นี่นะคะแอบส่องว่าทานอะไรกันเดี๋ยวไปเอาสักคลิปหนึ่งก่อน
โอเค รีบไปแล้วรีบมากินเด้อไม่เรียกแล้วเด้อ
นี่นะคะส่องก่อนนะว่ากินอะไรกันอยู่
แอดแนนซี่นะคะคุณสุวรรณคุณสุทินแอดแนนซี่คุณ
นี่ อันนี้ต่อไปก็เป็นแม่บ้านบ่าวหอมนะคะสวัสดีค่ะ พ่อบ้านบ่าวหอมสวัสดีค่ะ อันนี้ก็แมงทับพลูสวัสดีค่ะแมวมาส่องบรรยากาศเนาะว่ามีใครมาถึงแล้วบ้าง นี่นะคะ
ขอกินไปแล้วก็อาจ
<laughs>
เพราะว่าทิ้งเลยมันดูยังไงอยู่
อันนี้เขาก็ทานข้าวกันอยู่นะแมวก็จะไม่รบกวนเขานะคะแมวก็จะเดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ทุกคนก็ น่าจะกำลังทานข้าวกันอยู่เนาะ มื้อเช้า เตรียมตัวพร้อมเดี๋ยวเผื่อว่าจะไลฟ์สดหรือว่าถ่ายคลิปกันนะคะ บรรยากาศทั่วๆไปตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะจุ่มกินข้าวกันหมดนี่นะคะ ก็ เดี๋ยวแมวก็น่าจะไปหาอะไรลงท้องเหมือนกัน เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง ถ้าเราไม่กินอะไรก็จะไม่มีแรงวิ่งตาม <laughs> นู่นนี่นั่น โอเค สำหรับคลิปนี้
ค่ะเอสเอ็น
ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ
สวัสดีค่ะพี่พิชิตสวัสดีค่ะ
ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปในคลิปหน้านะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ